ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เตรียมตัวรวยครั้งใหญ่3ราศี การงานรุ่งโรจน์ การเงินปัง ชีวิตหรูหรา มีเงินทองล้นมือ อันดับหนึ่ง ชาวราศีพิจิก เรียกได้ว่าครึ่งปีหลังนี้ ดวงชะตาโดดเด่นไม่แพ้ใคร ดวงชะตาค่อนข้างร่ำรวย ไม่ว่าจะทำงานหรือหยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง มีสิทธิ์ได้บ้าน ได้รถคันใหม่ แถมมีโอกาสที่จะได้บุตรธิดาอีกด้วย ช่วงนี้ดวงโดดเด่นทั้งการงานและการเงิน คุณจะสุขสมหวังดังใจนึก เคล็ดลับเสริมดวง ขอแนะนำให้ใส่บาตรอย่างน้อยทุกวันเกิด หรือวันพระทุกสัปดาห์ จะส่งเสริมดวงชะตาให้เกิดความมั่งคั่ง ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ อันดับ2 ชาวราศีกัน เรียกได้ว่าชะตาพลิก คุณจะพ้นเคราะห์ มีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามารัวๆ โอกาสใหม่จะมีเข้ามาให้คุณต้องเลือกตัดสินใจ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะฟื้นตัวขึ้น งานจะเริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆ หรือมีหนทางในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้น ช่องทางในการสร้างรายได้ก็มีเพิ่มมากขึ้น เงินทองไหลมาเทมา พลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นรวย อุปสรรคปัญหาต่างๆกำลังจะหมดไป โอกาสใหญ่กำลังจะพุ่งเข้าหา คุณจะมีโอกาสรวยทรัพย์ รวยโชค รวยวาสนา หลังจากนี้จะสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้ว ขอแนะนำเคล็ดลับเสริมดวง ด้วยการทำบุญทำทานกับเด็กผู้ยากไร้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะดลบันดาลให้คุณนั้นมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้น อันดับ3 ชาวราศีกุม คนไม่ดีจะออกไปจากชีวิต เร็วๆนี้จะมีสิ่งที่คุณต้องเลือกและตัดสินใจ แถมจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการเงิน มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ งานเสริม หรืองานหลักก็จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่การเงินจะกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง ดวงชะตาหลังจากนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่รวยแน่ ช่วงนี้จะกลับมาสง่ากว่าเดิม หยิบจับค้าขายรุ่งโรจน์ ธุรกิจการงานถือว่าปังสุดๆ จะมีความมั่นคงมากกว่าที่ผ่านมา ถึงขั้นหลุดหนี้ เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้เมตตา ให้ชีวิตไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา มีแต่ความรวย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ